สวัสดีค่ะ Tefal Thailand นะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวกระทะถอดด้าม Ingenio กันค่ะ หลายคนอาจจะได้ยินชื่อแล้วก็แบบ เอ๊ะทำไมรู้สึกไม่คุ้นเลย อันนี้เนี่ยพิเศษสุดๆนะคะ ออกแบบมาเอาใจกับพ่อครัวแม่ครัวที่ชื่นชอบในการทำอาหารนะคะ แต่ไม่มีพื้นที่ทั้งพื้นที่ล้างและพื้นที่จัดเก็บ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะจะบอกเลยนะคะว่าเซตนี้นะคะเป็นเซตที่ขายดีที่สุดเลยนะคะของ Ingenio กระทะถอดด้าม ชื่อก็บอกเลยใช่ไหมคะว่ากระทะถอดด้าม ในกล่องนะคะ ต้องบอกเลยว่าแพ็คมาเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะได้รับความเสียหายของของ มีอะไรบ้าง อย่างแรกที่เราจะเจอนะคะ แน่นอนว่าด้ามจับค่ะ ตัวนี้นะคะสำคัญมากๆ เดี๋ยวใบตองจะมาสาธิตให้ดูค่ะว่าสำคัญยังไงค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใช้งานง่ายๆ แค่คลิกเดียวค่ะ ฝาแก้วค่ะ ฝาแก้วเนี่ยจะมี 2 ไซส์ด้วยกันนะคะนั่นก็คือเป็นไซส์ขนาด 18 เซนติเมตรและ 28 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาค่ะ ฝาพลาสติกแบบนี้ให้มาทำไม ให้มาค่ะ เพราะว่ามันสามารถที่จะปิดกระทะปิดหม้อของเรานะคะ แล้วก็นำไปใส่ในตู้เย็นได้เลยค่ะ ด้านในเปิดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับหม้อด้ามค่ะ หม้อด้ามอันนี้นะคะ มีขนาด 18 เซนติเมตรนะคะ ใส่ได้จุเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนกระทะแบน อันนี้นะคะเป็นไซส์เล็กๆ น่ารักนะคะ ขนาด 22 เซนติเมตรค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ มาต่อกันที่ไซส์ใหญ่แบบนี้ทำอาหารได้จุใจแน่นอนนะคะ นั่นก็คือกระทะลึกขนาด 28 เซนค่ะ ยังมาพร้อมกับนี่ค่ะ กระทะแบนนะคะ อีก 1 ชิ้นค่ะ ขนาด 28 เซนเช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกเลยว่ากระทะและหม้อนะคะ สามารถใช้งานได้กับเตาแก๊สนะคะ หรือว่าเตาทุกประเภทเลย ไม่ใช่แค่เฉพาะกับเตาไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะ ทุกคน เพราะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะ ต้องบอกว่าออกแบบมาเป็นอย่างดีนะคะ วัสดุทุกชิ้นนะคะ ส่งตรงมาจากประเทศฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ ใบตองจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีความพิเศษยังไงนี่ตัวด้ามจับตัวนี้นี่แหละค่ะที่มีความสำคัญมากๆ ตัวด้ามจับตัวนี้นะคะ วิธีการใช้งานง่ายมากๆค่ะ แค่วันคลิกแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนจะเห็นนะว่ามีปุ่มอยู่สองข้างอันนี้นะคะ กดลงไปเลยค่ะ ใช้ข้างที่ถนัด เก๋ไหมเสียบเข้าไปค่ะ กับกระทะของเราที่ต้องการจะใช้งาน กด1ครั้ง แค่นี้ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ หรือกำลังแบบเอ้ยทอดปลาอยู่โอเค ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ปลาสุกก่อนเปลี่ยนค่ะแหมอยากจะผัดผักผัดอะไรเหลือเกินนี่นะคะ ง่ายๆค่ะ แค่คลิกเดียวนะคะ ที่สำคัญนะต้องบอกเลยว่าด้ามจับอันนี้นะคะ สามารถที่จะรองรับน้ำหนักนะคะ ได้มากถึง 10 กิโลกันเลยทีเดียวค่ะ วางก่อนนะคะ แขนเริ่มล้าแล้วค่ะ รวมไปถึงฝาแก้วแบบนี้นะคะ นี่ใบตองจะแกะให้ดู นี่ก็เป็นมากับหม้อ เป็นไง เวลาเราทำอาหารนะคะทุกคน เราก็จะสามารถที่จะเห็นได้เนาะว่าด้านในเนี่ยนะคะ สุกหรือยังกำลังดีไหมต้องเพิ่มไฟหรือเปล่า แล้วก็ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ หลายคนอาจจะต้องแบบเฮ้ย แล้วจะทำยังไงถ้าหากว่าปิดฝาแล้วจะไม่ติดกับด้ามหรอ นี่ค่ะ มีแบบนี้ เป็นไง เก๋ไก๋ปะ ฝาก็เก๋กระทะก็เก๋นะคะ ง่ายๆแค่วันคลิกเนี่ย สุดยอดไหม และมาถึงเรื่องของการล้างนะคะ การล้างกระทะเนี่ยต้องบอกว่ามีปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือว่าจะติดขอบซิงค์ไปมานะคะทำให้การล้างไม่สะดวก แต่ว่าสำหรับ Tefal รุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ one click ง่ายๆแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการจัดเก็บกันนะคะ แน่นอนว่าเห็นแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่กระทะปกติแล้วเนี่ยจะมาพร้อมด้ามจับใช่ไหมทุกคน ด้ามจับที่มาด้วยนี่นะคะ คิดดูสิ จะวางตรงนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวจานตกแตก จะวางตรงนี้ก็ติด จะออกไปตรงนี้ก็ไม่สามารถปิดลิ้นชักได้อีก นี่นะคะ ก็เป็นปัญหาของกระทะที่มีด้ามจับ จะจัดเก็บไงเนี่ยมันก็ยุ่งยากใช่ไหม แต่ นี่ค่ะ one click ของเรา ง่ายๆ แค่นี้ก็สามารถทำให้แก้ปัญหาทุกอย่างออกไปได้แล้ว เยี่ยม อีกหนึ่งความสะดวกสบายนะคะ หลังจากที่ทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำหม้อเนี่ยเอามาวางไว้ในตู้เย็นแบบนี้ได้เลยนะคะ พร้อมทั้งฝาพลาสติกแบบนี้ และสำหรับบ้านใครนะคะ ที่ตู้เย็นเนี่ยมีพื้นที่จำกัดของเยอะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ วางทับลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ง่ายมากๆอีกเช่นกันสำหรับที่จะเอาอาหารนะคะ ไปอุ่นต่อเพียงแค่เสียบด้ามเข้าไปเอาไปอุ่นแค่นี้ค่ะ พร้อมรับประทานและง่ายมากๆเลย และความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือหลังจากที่เราเนี่ยนำหม้อออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปอุ่นได้ทันทีค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เปลี่ยนจากฝาที่ปิดตู้เย็นแบบนี้นะคะ ฝาพลาสติกแบบนี้ปุ๊บ ไป one click ค่ะ วางบนเตาอุ่นได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวนะคะ กระทะถอดด้ามเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบและโดนป้ายยาไปแล้ว แต่อาจจะรู้สึกว่า มีไม่พออยากได้มากกว่านี้เขาก็มีนะคะ มีทั้งเซตแบบ 10 ชิ้นนะคะ 3 ชิ้นค่ะ สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยู่เป็นแบบสาวโสดก็จะใช้แบบ 3 ชิ้นก็ได้นะคะเอาแต่สะดวกเลย ที่สำคัญนะคะ ไม่ขอแนะนำแค่เฉพาะพ่อครัวแม่ครัวนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่จำกัดอย่างในคอนโดเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครัวใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเอาไปแล้วเนี่ยคุ้มมากจริงๆนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ Tefal Thailand แล้วก็อยากที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้ในเว็บไซต์นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะ Tefal Thailand ของพวกเราเอาไว้ด้วย และอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ การรีวิวดีๆจากพวกเราค่ะ